สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูมุกค่ะ
สวัสดีค่ะครูน้อยนะคะ อ่า
เจอกันในหน่วยที่สองนะคะอ่ะเมื่อฉันเติบโตขึ้น อ่ะหน่วยที่หนึ่งเด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ
น่าจะทำเสร็จแล้วเนาะใช่ไหมคะเห็นบางคนทำเสร็จแล้วเห็นมาส่งคุณครูนะคะ
อ่ะ ถ้าเสร็จแล้ว อ่ะถ้าเสร็จแล้วพร้อมที่จะเรียนหน่วยอ่าหน่วยที่สองหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่เก้านะคะ อ่ะหน้าที่เก้าหน่วยที่สองเมื่อฉันเติบโตขึ้น เรื่องที่หนึ่งฉันเติบโตได้ อ่ะหน้านี้นะคะจะให้เด็กๆโยงเส้นภาพแสดง ลำดับการเจริญเติบโตอ่ะของเด็กๆ ก่อนที่เด็กๆจะมาเป็นพี่อนุบาลสองเด็กๆต้องผ่านวัยอะไรก่อนคะ
เดินเลยไหม
อ่า เดินเดินเดินเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องผ่านวัย ทารกก่อนใช่ไหมคะ ต้องมีการ
ต้องคลานก่อนอ่าคลานก่อนถึงจะเดินได้นะคะ
ต้องคลานก่อน อ่ะ คลานก่อนถึงจะเดินได้ เพราะฉะนั้นลำดับที่หนึ่ง
อืม คืออะไรคะ
เด็กๆต้องโยงภาพ มาหาภาพไหนคะ
อืมอ่าเลขหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่ะหมายเลขหนึ่ง
อ่า ลำดับที่หนึ่งก็คือ
ต้อง โยงภาพมาหาเด็กวัย
อ่าเด็กๆก็ใช้ดินสอ
ทารกที่กำลังคลานอยู่นะคะ
กับ ไม้บรรทัดนะคะลากมานะคะ
อ่ะ ต่อไปลำดับที่สอง อ่ะผ่านวัยทารกคลานเสร็จแล้วจะเป็นวัย เดินเตาะแตะใช่ไหมคะวัยที่เด็กๆกำลังหัดเดินนั่นเอง เพราะฉะนั้นหมายเลขสองให้เด็กๆโยงภาพมาที่
อืม ที่ไหนคะอันนี้
ภาพที่สี่เด็กที่ใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหมคะที่กำลังหัดเดิน
โอเค นะคะ
ต่อไปลำดับที่สาม อ่ะเรามาเป็นน้องอนุบาลอะไรคะก่อนที่จะมาเป็นอนุบาลสองต้องเป็นน้องอนุบาล
เป็น
หนึ่งก่อนใช่ไหม
หมายเลขอ่าลำดับที่สาม
อ่ะหมายเลขสามนะคะ
อ่ามาหา อ่าน้องอนุบาลหนึ่ง
ต่อไป ลำดับสุดท้าย อ่ะจากน้องอนุบาลหนึ่งเราก็จะกลายมาเป็นพี่อนุบาล สองอ่ะแสดงว่าตอนนี้เราเป็นพี่อนุบาลสองแล
สอง อ่า เรียบ้ร้อย
ว อ่ะหน้านี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆเปิดหน้าต่อมานะคะให้เด็กๆเปิดมาที่หน้าที่สิบ
หน้าต่อไปเลยค่ะ
อ่ะยังเรียนอยู่หน่วยที่สองนะคะ เมื่อฉันเติบโตขึ้น อ่ะหน้านี้ให้เด็กๆช่วยพาน้องก้องเด็กเห็นน้องก้องไหมคะ น้องก้องจะใส่เสื้อชุดนอนสีเขียวนะคะ น้องก้องเนี่ยจะไปหาเตียงนอนของตนเอง โดยให้เด็กๆเนี่ยพาน้องก้องเดินตาม ตัวอักษรทีเพื่อที่จะไปหาเตียงนอนของน้องก้องนะคะ
ดู
อ่า
อ่ะเตียงนอนที่หนึ่งดูสิ
เตียงนอนที่หนึ่งจะเป็นของน้องก้องไหมนะอ่ะเด็กๆดูเตียงนอนสิคะลักษณะแบบนี้เตียงนอนเล็กๆน่าจะเป็นของน้องก้องไหม
อืม
สองเตียงนอนน่ารักสีสันสดใสใช่ของน้องก้องไหมคะหรือจะเป็นเตียงนอนอันที่สามนะ ใช่ของน้องก้องไหมนะ อ่ะ อันไหนที่เป็นของน้องก้องเด็กๆช่วยพาน้องก้องเดินไปหน่อยค่ะ ตามอักษรที อักษรทีเป็นแบบไหนคะ
ทีเล็กนะคะ
อ่ะ ทีเล็กอ่ะ ทีเล็ก ทีออกเสียงว่า
อ่า
เธอ ที เธอ อ่ะ เดินตามอักษรทีไปนะคะเด็กๆอ่ะ
อ่ะเดินไปนะคะชึบ
ดินสอพาน้องก้องเดินไป อ่ะ ข้างบนใช่อักษรทีไหมคะ
เอ๊ะ จะขึ้นไปข้างบนหรือจะไปข้าง
ใช่ไหมเอ่ย ถ้าไม่ใช่
ขวา
อ่ะ เราเดินไปทางขวาใช่ไหมคะ
อ่าเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเสร็จแล้ว เดินต่อไปไหม อ่ะ หรือว่าตรงขึ้นไปคะ อ่ะ เด็กๆตรงขึ้นไปนะคะตามอักษรที
อ่าตรงขึ้นไป
อ่ะ เสร็จแล้วเลี้ยวขวาอีกนะคะ
ขวา
ข้างบนใช่ไหมคะ
ที
ใช่ทีเล็กไหม
ทีเหมือนกันไหมทีใหญ่
อ่า อันนี้เป็นทีใหญ่ไม่ใช่นะคะ เราต้องเดินตามทีเล็กใช่ไหม
อ่า
อ่าเด็กเดินตามลงมา
อ่า
อ่าเสร็จแล้วลงข้างล่างได้ไหมคะ
ชึบ
ข้างล่างจะเป็นอักษร
L อืม
L ไม่ใช่ T เล็ก อ่ะ เพราะฉะนั้นเตียงนอนหมายเลขไหนคะ เป็นของน้องก้อง
เย
หมายเลข่
ถึงที่นอนแล้ว
สองอ่า เด็กๆทำเสร็จแล้วเปิดหน้าหน้าที่
ไปต่อไปนะ
สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ เมื่อฉันเติบโตขึ้นนะคะ เด็กๆแต่ละคนเติบโตขึ้นก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็จะผมสั้น บางคนผมยาว
บางคนผมหยิก
อ่ะบางคนอาจจะผมหยิก
ผมตรง
ผมตรง หรือบางคนอาจจะมัดผม บางคนอาจจะปล่อยผม อ่ะ หรืออาจจะมีสีผิวที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีสีผิวที่ขาว หรือบางคนอาจจะเป็นสีผิวสีน้ำผึ้ง อ่ะ ลักษณะของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ให้เด็กๆนะคะ มาช่วยกันนับจำนวนเพื่อนๆที่มีลักษณะแตกต่างกัน อ่ะ เด็กๆนับเสร็จแล้วเขียนตัวเลขลงในช่องว่างนะคะ อ่ะ เด็กๆพร้อมที่จะนับหรือยัง
ข้อหนึ่ง
อ่ะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง
ช่องสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ
ช่องสี่เหลี่ยมมีเด็กกี่คนคะ
มีเด็กกี่คน
อ่ะ นับค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง อ่ะเขาเติมเลขหนึ่งให้แล้วเราก็ไม่ต้องเติมนะคะต่อไปมาดูช่องที่สอง
อ่าเขียน อ่าเขียนเลขหนึ่งแล้วนะคะ
อ่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เด็กนับได้กี่คนคะ
อ่าเก้า
เก้าคน ทีนี้ให้เด็กนับช่องที่หนึ่งและช่องที่สองรวมกัน อ่ะ นับเลยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสาม
สาม สี่
สี่ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
อ่า หนึ่งบวกเก้าเท่ากับ
สิบ
สิบ
เลขสิบมีเลขอะไรคะเลขสิบ
เลขสิบ จะมีเลขอะไรคะเด็กๆ สิบจะมีเลขสองตัว มีเลข
มีเลขหนึ่ง
หนึ่ง กับเลข
หนึ่ง กับเลขศูนย์นะคะ
ศูนย์
หนึ่งอยู่ข้างหน้า ศูนย์อยู่ข้างหลังนะคะอ่าเด็กๆสิบนะคะคือจำนวนสิบ
อ่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่เขียนเองได้นะคะ เขียนตัวเลขลงไปเลย แต่ถ้าเด็กๆเขียนไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะจับมือเขียนได้นะคะ
อ่า เลขหนึ่งนะคะตรงขึ้นเฉียงลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เลขศูนย์ก็ม้วนหัวกลมๆนะคะ เด็กๆก็จะน่าจะเขียนได้นะคะคุณมุก
อ่า ต่อไปข้อที่สอง ช่องที่หนึ่ง เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ อ่า เด็กผู้หญิงนะคะ ผมสั้น อ่ะ เด็กๆช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามนับได้
หนึ่งสองสาม
สาม อ่า เลขสาม
สาม สามคนเขียนเลขสามแล้วไว้ให้นะคะ
เขาเขียน เขาเติมให้แล้วนะคะ
โอเค
ต่อไปช่องที่สอง นับพร้อมกันค่ะ
เครื่องหมายอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ
อ่ะคือมารวมกันนะคะ บวกคือเอามารวมกันนะคะ
เอาสองช่องมามารวมกัน อ่ะ ต่อไปค่ะนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กๆนับได้เท่าไหร่คะ หก อ่า เลขหกเขาเติมให้แล้ว เด็กสังเกตตัวเลขนะคะ ต่อไปนับช่องที่หนึ่งและช่องที่สองรวมกัน
อ่ะช่องนี้กับช่องนี้มารวมกัน
อ่าเขาจะมี เขาจะเขียนเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะ เครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางแสดงว่าเอาสองช่องนี้มารวมกัน
เอามารวมกัน
อ่า เด็กๆนับรวมกันเลยค่ะ
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เท่าไหร่คะ เก้า
เก้าม้วนหัวนะคะ
เด็กๆเติมเลขเก้าลงไปม้วนหัวเป็นวงกลมขีดตรงลงมานะคะ
ม้วนหัว กลม ตรงลงมา
โค้งไปข้างหน้า หรือว่าแค่นี้
ไม่ต้องโค้งก็ได้บางเด็กบางทีโค้งยากก็จะมันงอตรงได้นะคะ
อ่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ
เด็กผู้ชายผมตรง
เด็กผู้ชาย อ่านับช่องที่หนึ่งค่ะผมตรง
อืม
อ่ะ ช่องที่สองจะเป็นเด็กผู้ชายผมหยิกใช่ไหมคะอ่ะ
หยิกนะคะเอาโอเค
ช่องที่หนึ่งก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สามหนึ่ง
หนึ่ งสองสามสี่
สองสามสี่ นับได้เท่าไหร่คะ สี่
สี่นะคะ
อ่ะเลขสี่เขาเขียนให้แล้ว
อันเลขสี่
ต่อไปช่องที่สองนับค่ะ หนึ่ง สอง เติมเลข
สองอ่าเขาเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
สอง อ่ะ เติมให้เรียบร้อยแล้วนับรวมกันค่ะ
เอาเด็กสอง สอง สองกลุ่มมารวมกัน กลุ่มก็คือผมตรงกับผมหยิก อ่ะ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะเขียนเลขหกลงไปนะคะ
อืมเขียนเลขหกนะคะ ตรงลงแล้วก็ม้วนหัวใช่ไหมคุณครู
ค่ะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ อ่ะ เด็ก ช่องที่หนึ่งนะคะ นับค่ะ
อืม อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ได้เจ็ดคน เขาเขียนเลขเจ็ดลงให้แล้วนะคะ เด็ก สังเกตตัวเลขด้วยนะคะอ่ะต่อไปช่องที่สองนับค่ะหนึ่งคนอ่ะเขาเติมเลขหนึ่งให้แล้ว ต่อไปนับรวมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าได้แปด
อืม อ่าเด็กๆเขียนเลขแปดได้ไหมคะ
เขียนได้ไหมคะอ่าเติมเลขแปดลงไป
อ่า มันเหมือนตัว S นะ เหมือนตัว S ก่อน แล้วก็ถึงลากขึ้นมานะคะ หรือบางคนก็อ่าทำเป็นเลขศูนย์สองตัว
ติดกัน
ติดกันนะคะ ฝึกฝึกเขียนก่อนนะคะที่ยังไม่ถนัดนะคะ
ฝึกเขียนไปก่อนนะคะ อ่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วคุณครูมุกจะพาทำหน้าต่อไปนะคะ